สวัสดีครับ เห็นมาอย่างนี้ก็ ที่รับปากว่าไงจะพูดเรื่องหมอนรองกระดูกเดี๋ยวจะถามว่าไอ้นี่มันคืออะไร เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังใน EP ต่างๆกันละกัน นะใส่มาให้รู้ว่าครั้งหนึ่ง ผมต้องใช้มัน ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องที่ช่วย บริหาร แป๊บหนึ่ง แน่นอนวันนี้จะมาคุยก็เรื่องหมอนรองกระดูก มันเป็นยังไง ได้ยินกันมาเยอะแยะเลยคำว่าหมอนรองกระดูกเสื่อม หมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ย มันก็คือ มารู้จักมันก่อนเลยแล้วกันว่า กระดูกสันหลังคนเราเนี่ย หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ตรงนี้หัวกะโหลก ต่อจากหัวกะโหลกเนี่ยก็จะเป็นกระดูกข้อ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 รวมถึงสันหลังแล้วกระดูกคอมอยู่ไหนอยู่นี่ครับ ข้อที่1ถึง7นะครับ จะเรียกว่า C1 ถึง C7 มันก็ยังอยู่ในชุดเดียวกันนั่นแหละ แต่พอหลังจากข้อที่8 อันนี้เขาจะเรียกว่า T1 และ T เป็นช่วงของหลัง นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมดมัน26 หรือ 28 เนี่ย ข้อนี่ก็คือเป็นกระดูกชุดเดียวกัน นะครับ จากหัวกะโหลกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ มันก็จะมีเส้นประสาทร้อยเข้ามาในนี้ ตามนี้ไปหมด เส้นประสาทที่ลงมาเนี่ยเวลามันจะไป สั่งการในร่างกายมันก็จะแยกแตกแขนงออกไป ทั่วไปหมดเลย เหมือนเส้นเลือดอะครับ นี่คือเส้นประสาท นะครับ ทีนี้หมอนรองกระดูกเสื่อม ก่อนจะบอกให้เห็นภาพชัดๆ ผมบอกก่อนไม่ใช่หมอนะครับ แต่ที่มาอธิบายได้เนี่ย คืออยากให้รู้จักกันว่าไอ้คำว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ย ได้ยินกันจังเลย มันเสื่อมมันเสื่อมยังไงทำไมมันถึงเสื่อมแล้ว เสื่อมแล้วมันเป็นยังไง อันนี้จากรูปเมื่อกี้ใหญ่ๆ ผมเอามาให้ดูสั้นๆ รูปที่มันชัดขึ้นนะครับ ข้อดำๆนี่คือกระดูก ที่เป็นข้อๆอย่างที่บอกนะครับ สีขาวๆเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยแหละคือหมอนรองกระดูก ลักษณะมันเป็นคล้ายๆ นุ่มๆอ่ะที่ตามที่หมอบอกนะครับก็คือมันเป็นเหมือนยางก๊อกน้ำอ่ะ ทีนี้พอมันใช้ไปนานๆเข้าใช้งานหนักๆเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มลีบ แบนเลยนะเสื่อมแบบนี้ก็มี สลายไปอย่างนี้ก็มี นี้อย่างนี้ก็มีนี่เห็นไหมครับ บางอันที่เสื่อมเนี่ยไม่ได้ลีบแบบนี้ แต่ปริ้นออกมาทางนี้เนี่ยทับไอ้ช่องที่เส้นประสาทมันลงมาเนี่ยที่มันปริ้นออกมาบวมๆเนี่ย นะบางคนยังมีกระดูกงอกแถมเข้าไปอีกตรงนี้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือตอนผมเป็นเนี่ยผมก็ สั่งมาอ่านแล้วก็ศึกษาด้วยแล้วก็ถามหมอถามนักกายภาพอะไรต่างๆถึงรู้ อันนี้ไม่ใช่ว่ามา สอนให้รู้เรื่องแพทย์แต่ผมจะพูดยังไงดีอะผมอยากให้รู้ว่าคำว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ย มันคือยังไง หน้าตามันเป็นยังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้มาคุยถึงอาการของมันตอนที่รู้จักมันเริ่มแรกเนี่ยมิถุนายน 2564 ปีก่อนนี่แหละช่วงที่ไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มหนึ่งกันนั่นแหละช่วงนั้นน่ะมันมาแล้วก็คือ มันมีอาการเจ็บร้าวตั้งแต่ไหล่ลงไปเลยเจ็บร้าวสิ่งหนึ่งที่คิดอยู่แล้วปล่อยมันเป็นอาทิตย์เลยทั้งที่ผมเคยบอกว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับร่างกายอันนั้นหมายถึงโรคหัวใจกับสโตรกนะครับต้องรีบไปหาหมอแต่สิ่งที่มันเจ็บเนี่ยมันเหมือนเรายอกทีนี้ยอกเราก็มาคิดอยู่ว่าเฮ้ย เราไปยกอะไรอันดับแรกเลยนะ ยกอะไรเอ๊ะหรือถอนต้นไม้วันนั้นอ่ะมีวันช่วงนั้นมีถอนต้นไม้ด้วย อ่ะก็คิดว่าโอ้ เพราะร่างกายเราเริ่มอายุมากพอไปใช้แรงเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนมันก็จะมีอาการส่งผลก็ยอกแน่นอนก็นวดทาน้ำทายานวดไปอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันก็ทุเลานะครับ เย็นมันก็ทุเลาทุเลาได้แป๊บหนึ่งแต่ทีนี้มันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น หนักขึ้นก็คือกลางคืนนอนไม่ได้ละ คือมันเจ็บจะ เอาแขนไปอย่างนี้จะพลิกอย่างนี้คือมันเจ็บไปหมดอ่ะ เจ็บ แม้กระทั่งเคลิ้มหลับไปแล้วขยับตัวมันก็คือเจ็บมันก็ทำให้เราตื่นคือนอนไม่ได้ทั้งคืน ก็เริ่มจากกินยาแก้ปวดด้วยยาแก้ปวดที่ นั่นๆหน่อยก็ที่มีติดบ้านก็คือพาราก็กินหายนะครับแต่เดี๋ยว4 ชั่วโมงมันเอาอีกแล้วเดี๋ยวมันปวดอีกแล้วก็ต้องลุกกินกลางดึกเนี่ยคือสุขภาพจิตช่วงนั้นเนี่ยกลางคืนนอนเนี่ยคือนอนหนึ่งนอนไม่สนิทแล้วมันเจ็บเนี่ยเจ็บตลอดเจ็บจน มันปวดปวดแล้วมันปวดล้าๆเมื่อยๆยังไงก็ไม่รู้คือมันน่ารำคาญมากเลยอ่ะคือเสียสุขภาพจิตจริงๆที่เขาบอกนะครับ ก็สิ่งที่ตามมา เมื่อทนไม่ได้แล้ว มันยอกใช่ไหมนวดไทย เอาละ หาเลยในเมืองนนท์นวดไทยตรงไหนไปมาซะทุกที่ ไม่หาย จน คนไปนวดก็โอ้นี่ตรงนี้โอ้ตรงนี้มัน จมนะเส้นมันจมตามภาษานักนวดเขาอะนะเราก็เชื่อฟังเขากี่ทีกี่ทีไม่หายมีอยู่ทีนึง โอ้โหจะเล่นแบบดึงให้มันสลักมันหลุดเขาบอกโอ้โหพอถึงตรงนั้นผมไม่ไหวแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วก็พยายามออกมาก่อนก็มีเพื่อนมาบอกว่าเอ้ยลองไปหาเพื่อนอีกคนที่เป็นรุ่นน้องปีนึงนะครับที่เรียนมาด้วยกัน เป็นหมออยู่ศิริราชก็คุณ อาจารย์หมอชนินล่ำซำนะครับในเพื่อนฝูงเรียกกันก็หมอล่ำหมอล่ำก็ไปหาหมอล่ำเป็นหมอเชี่ยวชาญนั้นเคยเป็นหมอของนักฟุตบอลทีมชาติด้วยนะที่เป็นอยู่ใน นั้นเพื่อดูแลหมอล่ำจะเก่งเรื่องข้อกระดูกอะไรต่างๆโดยเฉพาะข้อเข่า นะครับผ่าตัดข้อเปลี่ยนข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคนั่นแหละ หมอล่ำจะเป็นนั้นพอเสร็จพอไปหา ก็ หมอก็จับดู ลักหันหน้าซิหันซ้ายหันขวาแหงนหน้าเงยหน้าหมอก็กดไปนี่ก็มีตรงนี้ก็มีปากหมอก็พร่ำอยู่นั่นนะตรงนี้ก็มีบอกมีนี่มันมีอะไรบอกสงสัยหมอนรองกระดูก เสื่อม เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ดูแล้วเดี๋ยวลักเรามาดูกันว่าแล้วพอฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมามันก็จริงๆหมอล่ำก็ชี้อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนี่ไงของลักเนี่ยมันข้อที่5ที่6 4 5 4 6และแถมยังมีกระดูกงอกอีกมาอีกด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไปทับเส้นประสาทวิธีรักษามันก็คือกินยาเนี่ยคือบรรเทามันไม่มียารักษาให้หมอนรองกระดูกมัน ฟื้นขึ้นมาได้วิธีรักษาของหมอนรองกระดูกก็คือถ้าหนักนะครับ ก็คือต้องผ่าตัด เอาหมอนรองกระดูกไปใส่แทนของธรรมชาติอ่ะอาจจะเป็นไทเทเนียมหรืออะไรอันนี้หมอเล่าให้ฟังนะไม่ใช่รักรู้นะเล่าให้ฟังก็เราก็จะเอามาบอกต่อกันเพื่ออธิบายให้หลายๆคนเข้าใจและเห็นภาพนะครับมันคล้ายๆเวลาผมสอนหนังสือเนี่ยผมก็จะประมาณอย่างนี้แหละ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การรักษาจริงๆก็คือทำกายภาพบำบัด ซึ่งหมอที่เจอเนี่ยก็ไม่ใช่นักกายภาพบำบัดสิ่งที่หมอล่ามส่งต่อก็คือเอ๊ะรักต้องไปหานักกายภาพ เดี๋ยวเอา ฟิล์มไปอะไรไปเล่าให้เขาฟังแล้วเขาจะมีวิธีนะครับนั่นก็คือการรักษาในเรื่องพวกนี้ก็คือต้องนักกายภาพบำบัดอย่างเดียว ทีนี้ เมื่อถึงนักกายภาพแล้วเนี่ย นักกายภาพที่โรงพยาบาลก็มีแต่พอดีเนี่ยสมัยผมเล่นกีฬาผมเจ็บพวกข้ออะไรอยู่ประจำผมก็จะหาที่คณะกายภาพบำบัด มหิดลตรงปิ่นเกล้านะครับ คณะกายภาพบำบัด อันนั้นเขาดีมากนะ ผมหายมาหลายหลายอย่างเลยล่ะ แต่ก็คือมันต้องใช้เวลาของพวกนี้ไม่ใช่ว่าเหมือนฉีดยาหรือผ่าตัดแล้วมันหายเลยไม่ใช่กายภาพนี่เป็นการทำที่ต้องต่อเนื่องนัดอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกอาทิตย์อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น พอดีผมมีอาการตรงนี้ก่อนไปหาหมอล่ำผมก็ ลองนัดกายภาพเพราะผมคนไข้เก่า ผมมีเบอร์มีอะไรต่างๆ ก็นัดจองไว้ ก็จังหวะหมอล่ำบอกมันก็พอดีกันที่ว่า ไป หานักกายภาพนะครับ ตอนนี้หยุดไว้ตรงนี้ก่อนนี่มัน 9 นาทีกว่าแล้วที่ไปหานักกายภาพเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวจะบอก EP ต่อไปในเรื่องหมอนรองกระดูกผมจะมาบอกว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรต่างๆ นานา แต่ตรงนี้วกเข้ามานิดนึง ตอนที่ทำโรคหัวใจมันจะมีสัก 5 EP ก็มีหลายคนถามเข้ามาว่าไอ้คุณรักรอ EP 2 อยู่นะ EP 3 อยู่นะ เมื่อไหร่จะทำเรื่องโรคหัวใจบอกอ๋อทำเสร็จแล้วลงพร้อมกันเลย ที่แบ่งเนี่ยแบ่งให้มันสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเข้าไปไม่เป็นก็คือเข้า YouTube แล้วมันจะมีช่อง search ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์ TANG TANG ต่างๆ นานา NANA เว้นวรรคเป็นช่องๆ แล้วช่องผมมันก็จะขึ้นมา เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเห็น เรื่องราวต่างๆในช่องนี้เลยว่าช่องต่างๆ นานาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อยากจะสนใจอะไร ไม่ว่าจะการเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเอง ดูรถตารางรถไฟยังไงอะไรยังไงต่างๆ นานาเนี่ยแต่อันนั้นรุ่นนั้นจะเป็นภาพนิ่งผมก็ทำไว้ เพราะฉะนั้นก็ฝาก ลองเข้า search ก่อนเมื่อเข้า YouTube แล้ว search ด้วยต่างๆนานา Channel นะครับ มันก็จะขึ้น detail ทั้งหมดขึ้นมาเลยนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้มั้ง อันจากคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะแบบไหนนะครับ อันนี้ที่ผมต้องเอียงเพราะอย่างนี้มันจะขาว นะครับ มันก็จะมีชื่อช่องอย่างเงี้ยต่างๆ นานานะจะเห็นรูปผมเป็นกลมๆอย่างเงี้ยไปคลิกตรงนี้ก็ได้ เวลาดูคลิปอันไหนของผมอะไปคลิกตรงใต้คลิปเนี่ยตรงเนี้ย ช่องต่างๆ นานามันก็จะขึ้นมาก็เราก็จะเห็น detail ในคลิปต่างๆ ของต่างๆ นานาทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูเผื่อใครจะสนใจในเรื่อง ทำ เอ๊ะอาหารมีแบบไม่แน่ใจไม่มีอาหารนะครับ น่าจะมีเรื่องออกกำลังทั้งว่ายน้ำกับเดินเร็วอะไรต่างๆ นานาสถานที่ต่างๆ เดิมทีก็ไปเที่ยวนะครับ เที่ยวเองไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปมาลดีฟไปอะไรต่างๆ นานา แต่ไปเองไปยังไง ตั้งแต่ซื้อตั๋วผมทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรกันเรื่องบินที่ผมบินอยู่ก็อาจจะให้เห็นว่าตอนฝึกบินเอ้ยไม่ใช่ฝึกบินก็ที่ไปทบทวนการบิน ผมบินยังไงอะไรไง เครื่องบินสตาร์ทเครื่องยังไงต้องมี detail อะไรต่างๆ นานาเนี่ยเป็นเรื่องของต่างๆนานา ถึงชื่อช่องว่าต่างๆ นานา Channel เนื่องจากว่า มันหลากหลายอะผมไม่ได้ specific ลงไปว่าจะต้องเป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็ระยะหลังนี่มาทำนึกถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดกับตัวแล้วคือสิ่งหนึ่งก็คือที่เอามาเล่าผมไม่อยากให้ใครเป็น เดี๋ยวยังจะมีเรื่องโรคเกาต์อีกนะอ่ะ โอ้เกาต์นี่ไอ้ปวดนี่นะว่าทรมานเจอเกาต์นี่สุดยอดเกาต์นี่สุดของความปวดในโลกนี้ บอกได้เลยนะเดี๋ยว กำลังรวบรวมกำลังคิดอะในการรวบรวมผมไม่ได้มาจดนะผมจะรีวิวในหัวอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะมาคุยว่า ไอ้เกาต์นี่ต้องเจอแน่หลายๆคนเนี่ยได้ยินชื่อมันยังไม่เคยสัมผัสมันเวลามันมามันมายังไงนี่อีกสิ่งที่ผมมาทำเป็นคลิปเรื่องสุขภาพนะบอกแล้วผมไม่ใช่หมอผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ผมศึกษา แล้วทั้งศึกษาด้วยตัวเองทั้งศึกษาด้วยการถามหมอถามนักกายภาพศึกษาด้วยการหาตำราแล้วก็ความเจ็บปวดที่ด้วยอดทนมาด้วยตัวเอง ผมถึงรู้ว่าเวลาเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงและสิ่งหนึ่งคือผมไม่อยากให้คนอื่นเป็นแบบนี้หรือเมื่อเป็นแล้วจะแก้ไขยังไง จะผ่อนมันลงยังไงอันเนี้ย นะครับที่ผมภูมิใจมากในเรื่องไอ้เส้นประสาทเนี่ยก็คือ เดี๋ยวค่อยไปคุย คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวยาวนี่13นาทีเข้าไปแล้วนะครับกินน้ำก่อนอ๋อขอบคุณเจ้าของแก้วด้วยนะครับ